นักเรียนวันนี้ครูมีเพื่อนใหม่ใจดีกับเพื่อนเลยนะอ่ะแนะนำตัว งั้นแบบนี้นั่งเลย
สวัสดีสวัสดี เมื่อกี้เธอไม่ได้แนะนำตัวหรอ เธอชื่ออะไรหรอ
นี่
เราชื่อฟ้านะ ถ้าเธอเหงามาเป็นเพื่อนกับเราก็ได้ ถ้าเธออยากรู้เรื่องในโรงเรียนอ่ะ เธอถามเราได้เลยนะ เรารู้ทุกเรื่องเลย มีขี้รำคาญหรอ เราก็ขี้รำคาญนะ แต่เราชอบพูดมากกว่า
ได้ข่าวว่าเป็นเด็กทุนนี่น่าจะเรียนเก่งเนาะ
เนี่ยเด็กทุนแบบในละครคุณธรรมป่ะต้องแกล้งเลยไหมเนี่ย
ปัญญาอ่อน ถ้าเรียนเก่งแบบนี้สนิทไว้ก็ดีนะ จะได้ช่วยๆกันเรียน
เฮ้ยคุยกันอยู่นั่นแหละอาจารย์เข้ามาแล้วเนี่ย
วันนี้ครูจะให้ทำแบบทดสอบนะ
แต่ครูไม่ได้บอกไว้นะคะว่าจะสอบ
นั่นสิคะแบบนี้พวกหนูก็สอบไม่ได้สิ
รอบนี้5คะแนนครูไม่ให้แก้นะ
มี่วิชานี้เราว่าเราได้สองแน่เลย เราไม่ชอบวิชานี้เลย มี่น่าจะเก่งนะมาเป็นนักเรียนทุนได้ต้องช่วยกันแล้วไหม
รำคาญ
โหปากแจ๋วเวอร์ในปากมีหมากี่ตัวเนี่ย
ยุ่ง
ครูไม่สอบได้ไหมคะ
อย่าลีลา5คะแนนถือว่าเป็นคะแนนช่วยครูให้ปรึกษากันได้
โอ้แล้วไม่บอกพวกหนูแต่แรกเกิดหัวใจวายตายได้ออกข่าวครูฆ่าเด็กแน่
พร้อมกันหรือยัง
นักครู นี่มานั่งรวมกันไหมจะได้ช่วยๆกันได้ข่าวว่ามีเรียนเก่ง
ของอยู่
อ้าวทำไมเห็นแก่ตัวแบบนี้อ่ะ5 คะแนนมันเป็นคะแนนช่วยเพียวๆเลยนะ ถ้าช่วยๆกันก็ผ่านด้วยกันไง
ก็ทำกันไปดิ
เอ้าเข้ามาก็ออกลายเลยเหรอปากเจ๋อแบบเนี้ยมีเพื่อนคบด้วยไหม
เกิดมาโง่เองยอมรับสภาพดิ
เกินไปไหมวะ ขอให้ช่วยดีๆ เจริญอยู่ให้จบเทอมละกัน
พอเถอะอย่ามีเรื่องกันเลย เขาไม่อยากช่วยก็ปล่อยเขาไป
ที่คิดได้นี่
ฟ้า มึงนั่งกับมันอะระวังเชื้อปากหมาไว้ละกัน
พอเถอะพอเถอะ
อะไรกันทะเลาะกันเหรอแต่ครูให้ศูนย์หมดเลยนะ ไม่ต้องช่วยกันแล้ว แค่นี้ก็มีปัญหา
โอ้ครูบ้าปะวะแม่งเอ้ย
ติวให้เราหน่อยได้ไหมเราอยากสอบผ่านบ้าง
อืมได้
ขอบคุณนะที่ช่วยติวให้เราสอบผ่านเลย
อืมไม่เป็นไร
เนี่ย ตอนแรกๆที่ฟ้าเข้ามาใช่ปะมันก็โง่ๆอ่ะแต่พอมี่แม่งเข้ามาอยู่กับฟ้า แม่งก็เรียนเก่งขึ้นมาเฉยเลยคิดว่ามันโกงไหม
อาจจะ
อืมฉันว่ามันก็น่าจะเกาะแดด หรือว่าแม่งได้กันวะ อืม ได้
เฮ้ยมี่ผลักใบตองทำไมอ่ะ
เฮ้ย
ไม่เลยจริงๆในเรื่องของคนอื่นเนี่ย
เป็นไรไหมอ่ะ ไม่หรอกแต่กูอะ โมโห กูจะให้พ่อกูยึดทุนมันมึงคอยดูนะมันจะไม่อยู่มันจะไม่มีที่อยู่ อืมเอาเลยเอาเลย ครูคะ หนูน่าจะไม่ไหวกับมี่แล้วนะคะครูทั้งที่ทุนที่มันได้ทุกวันนี้มันคือทุนของพ่อหนู มันมาหาเรื่องหนูหนูว่าจะให้พ่อยึดทุนมันแล้ว
จริงเหรอลูกมีเรื่องอะไรกันอะ
อยู่ดีๆมันก็มาผลักหนูค่ะทั้งที่ยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
ได้เดี๋ยวพี่จัดการให้
หลังจากที่มี่ได้ไปมีเรื่องกับใบตอง มี่ก็ได้โดนครูยึดทุนไป เพราะพ่อของใบตองเป็นคนให้ทุนกับมี่ ทำให้มี่ไม่มีเงินเรียนและหลังจากนั้น เราก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย
หากเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากขอกอดเธอไว้ให้อุ่นเหมือนเก่าให้คำว่าเรายังคงเหมือนเดิมไม่เคยจางหายไปเหมือนเดิมไม่เคยจางหายไปเหมือนเดิมไม่เคยจางหายแม้นานเท่าไรฉันรอเธอได้ เสมอ
ไปไหน
เกิดมาโง่เองอะมาสภาพ
พอได้ไหม
พูดมาก
ยากวันนี้ครูแหม่มมี
I'm so sorry.
เฮ้ยมี่ถามใบตองทำไมอ่ะทำอะไรอ่ะ
บูมบาสติกไส้อาย คริมินอล ออฟเฟนซีฟไส้อาย
Today. Oh my God. What is that?